ครั้งแรกกับภูกระดึงนะคะ ภูกระดึงเราต้องรอด จะเป็นยังไง ไปติดตามเลย
ตอนนี้เวลาตีสองห้าสิบหกนาทีนะคะ เรามาถึงที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลัง วังเวงมาก เดี๋ยวรอต่อคิวเช็คอินนะคะ แล้วก็ต่อลงกระเป๋า ตอนนี้เราอยู่จุดชั่งน้ำหนักที่ภูกระดึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป ลุงคะลุง มาชั่งน้ำหนักกระเป๋าขึ้นดอยค่ะ
ติดต่ออะไรอะหนู
มาชั่งกระเป๋าค่ะ
เดี๋ยวรับบัตรคิวตรงนู้นเลย
กระเป๋า
ตีสี่เปิด ตีสี่นะคะคนแม่นนะคะ ไปเก็บอีกรอบ ทำดี
เรามารอกันตรงนี้ตั้งแต่ตีสามนะคะ และตอนนี้เวลาตีสี่ยี่สิบนาที คิวยาวไปจนถึงจุดชั่งกระเป๋าค่ะ มินเนี่ยนสองตัวยืนต่อคิวซื้อ แพ็ค
ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งนะคะ แถว รอซื้อ รอลูกหาบแล้วก็ซื้อแท็กติดกระเป๋านะคะแถวยาวมาก ยาวไปนู่นเลย เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้คิวที่สอง สบายใจแล้วค่ะ
พอฟ้าเริ่มสางแล้วนะคะ ทุกคนก็เตรียมตัวที่จะขึ้น ภูกระดึงกันแล้วอะค่ะ วันนี้พระอาทิตย์สวยมากๆ แถมอากาศเย็นดีสบายเลยอะค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมพร้อมเดินขึ้นไปแล้วนี่
ระวังโดนคนอื่นนะ
สมาชิกเรา เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้กี่โมงเมย์ เออ ตอนนี้กี่โมง
หกโมงสี่สิบแปดนาที
ไหนดูสิขอดูเวลาสิ
หกโมงสี่สิบแปดนาที
อย่าเราจะไปถึงกี่โมง
พี่ๆเหล่านี้คือลูกหาบนะคะ ที่หาบกระเป๋าของพวกเราขึ้นมาจากตรงลานสัมภาระนะคะ แข็งแรงมากๆค่ะ บางคนยังเป็นวัยรุ่นนะคะ หรือบางคนยังอายุมากๆ แต่คนอายุมากๆนี่คือสุดยอด ร่างกายแข็งแรงมากอะ นับถือนับถือ
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางสำแรกครึ่งทางสำแรก ตอนนี้อยู่ตรงปางกกค่ะ ปางกกค่ะเพิ่งมาได้แค่แปดร้อยเมตร แต่ความรู้สึกเหมือน หนึ่งชั่วโมง
ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีนะคะ เราเดินจาก จุดสตาร์ทตอนหกโมงสี่สิบแปดหนึ่งชั่วโมงละ ยังไม่ถึงสักซำเลย
เราเก็บบรรยากาศ
หนึ่งชั่วโมงอะค่ะ เหนื่อยมาก
อีกร้อยเมตร
นี่น้ำหมดขวดแล้วอะยังไม่ถึงซำแรกเลยอะ
เขาให้กำลังใจด้วย
คุณลุงให้กำลังใจอะคุณลุงบอกนิดเดียว
เอาต้นแตงโมฟาดหัว
<laughs> แต่น้องๆยังไม่มานะคะ ในกลุ่มเราเราสามคนคือเทพ
อีก อีกร้อยเมตรจะถึงซัมแฮก แต่ตอนนี้ทุกแฮกแล้ว
แฮกทุกเลาะทุกเมตรละที่สี่ของกลุ่มเรากำลังมานะคะ
ปีนเขาหิมาลัย
การแต่งกายนึกว่าไปเดินเทือกเขาเอลนะคะ ที่นี่ภูกระดึง
โอ้ยโอ้ยระวัง
โอ้
นี่คือเขาแอลหรือเปล่าคะ
เทือกเขาแอลลงไปค่ะ
ปิดเขาปิดเขา
ปิดเขาค่ะ
หนาว ซ้ำแฮกแล้วจ้า
ซ้ำแฮกแล้วจ้า
โอ้จิ๊บจิ๊บไม่เหนื่อยเลยค่ะ
จ้า ซ้ำแฮกแล้วซ้ำแฮกแล้ว วิวสวยมากทะเลหมอก
จากจุดสตาร์ทหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วมาถึงซัมแฮกแล้วจ้า พักค่ะหนึ่งชั่วโมง เป็นไง จิ๊บจิ๊บหนึ่งซัมแรก
ใช่ครับ
ถึงซัมกอซางแล้วจ้า ตอนนี้กี่โมงไม่รู้ แต่ว่าผ่านมาสามซัมแล้วนะคะ เหล่าสมาชิก อยู่ข้างหลัง นี่จ้า ซัมกอซาง ซัมที่สี่แล้วนะคะซัมกอซางจ้ะ ตอนนี้กล้วยกับมิงขึ้นมาแล้วนะ พี่ตั้มยัง อ้าวพี่ตั้มหายไปไหนอ๋อ อยู่นี่ เฮ้ยไม่ล้างท้ายเลยอ่ะ นี่ค่ะนักปีนเขาเอเวอเรสต์ของเรานะคะ
จริงๆพี่ขึ้นมาถึงนานแล้วนะแต่พี่ลืมยาดมพี่เลยลงไปเอา
Morning
แหมมีวิดีโอมีวิดีโอฟิตเลย
โคตรเฟกอ่ะ
ไม่ใช่เลย
ตอนนี้เรา กำลังเดินไปจุดมุ่งหมายถัดไปนะคะ มุ่งหมายถัดไปคือซัมอะไรคะพี่ตั้ม <laughs> ถัดจากซัมกอซางนะคะ ซัมที่ห้า ชันสุดๆ นักท่องเที่ยวของเรานะคะ นู่นนักท่องเที่ยวอีกกลุ่ม กล้องแล้วกล้องแล้วกล้องแล้ว สับขาเลยค่ะ สับขาเลยค่ะ ใหม่ใหม่วิญญาณหลุดออกจากร่าง
เห็นกล้อง ดินหนึ่งที
มีผู้พลัดหลงหนึ่งราย ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วผู้พลัดหลงคนนั้นอะ หอบเสื้ออยู่ นั่นไง เอา
พอเดินมาได้สักพักนะคะ อากาศเริ่มร้อนแดดเริ่มแรงนะคะ สาวๆก็เลยแวะเติมครีมกันแดดทาแป้งกันนิดนึงเพิ่มความสดชื่น จะบอกว่าร้อนจริงๆค่ะ
มาถึงซำกกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ เป็นจุดที่หกแล้ว ทุกคนเดินเก่งมาก ไปไหนกันแล้วอ่ะ เดินกันแล้วมั้ง ฮะ ไปกันแล้วเหรอ แล้วใหม่อ่ะ
รอพี่นี่ไง
ไปโอ้ย
ดูดีว่ะ
โอ้ขอโทษนะที่ทำให้ใหม่ต้องรอ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้นะ
ใช่แล้วค่ะ
อีกสี่กิโล
จัดไป
ถึงซ้ำกกไผ่แล้วค่ะ ตอนนี้ม้าแตกเหงื่อแตกร่างแตกไม้แตกกันไปหมดแล้วนะคะ <laughs> ถัดไปเป็นซัมกกโดน
ถัดไปจะเป็นซำกกว่านะครับ
ไม่ใช
ลง่ไปสี่ร้อย
<laughs>
เพื่อนๆดูสิคะ นี่คือแค่ แปดเก้าโมงเองนะ แดดแรงมากๆค่ะ ฟ้าใสแบบสุดๆอ่ะ
ถึงซำกกโดนแล้วนะคะ ตอนนี้กี่โมงคะ
เก้าโมงครึ่งพอดีเลย
โอ้เวลาดีมากๆ สองชั่วโมง เอ้ยเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสามชั่วโมงมาถึง
เมื่อกี้งีบไปด้วยค่ะ
อ๋อ ได้นอนด้วยเนาะ
สบายสบายลมเย็น
น้องทำไมเส้นเลือดออกแล้ว
ๆโอ้แข็ง
เดินมาสามชั่วโมงแล้วค่ะ โอ้ยลมเย็นสุดๆ
ไปเที่ยวตายพอดี
โอ้ลมเย็นมากๆ นู่น ซำกกโดนเย้ ถึงแล้วซำแคร่กี่โมงคะตอนนี้
ตอนนี้เป็นเวลาอีกห้านาทีสิบโมงค่ะ
ใช้เวลาสามชั่วโมงครึ่ง จากจุดสตาร์ทนะคะ สภาพผ่านไปสามชั่วโมงครึ่ง
หมดสภาพ
ได้หมวกใหม่แล้ว เหลือเหลือระยะทางอีกหนึ่งกิโลก็จะถึงหลังแปแล้วนะคะ แวะ ช้อปปิ้งขนมนมเนย ตอนนี้บุคคลที่หายสาบสูญไปจากจุดนี้ของเราก็คือพี่ตั้มนะคะ สุดยอดนะคะ ผู้พิชิตซำแคร่ เก่งมากเลย มาทันได้ด้วย ตามเวลาพวกเราเลย
อ่าแวะ
ผ่านสะพานเหล็กมากี่อันแล้วคะพี่ตั้ม
อันสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว เราผ่านสะพานเหล็กมากี่อันแล้วคะ
ห้าอันได้แล้วค่ะ
ห้าอันเองเหรอ พี่ว่าพี่นับได้ กล้วยนับได้เท่าไหร่
อันนี้สุดท้ายค่ะ
อันสุดท้ายนะคะ
สุดท้ายไม่รู้กี่อันแล้ว
นี่เลยตัวหลอกเลยเนี่ยตัวหลอกเลยเนี่ย อันสุดท้ายตลอดเลยอันสุดท้ายมาชั่วโมงนึงละ
โค้งสุดท้ายแล้ว นี่ไงเขาบอกโค้งสุดท้ายถึงแล้ว
อันนี้อีกสุดท้ายหนึ่งนะคะ
จากซำแค่ขึ้นไปหลังแปนะคะ เส้นทางส่วนใหญ่จะเป็น บันไดหินซอกหินโขดหิน แล้วก็ เป็นบันไดเหล็กนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าผาที่ค่อนข้างชัน แล้วก็ทางค่อนข้างอันตรายอะค่ะ ยังไงถ้าใครไปก็ระวังตรงช่วงระหว่างซำแค่ไปหลังแปด้วยนะคะ
ถึงอีกห้าสิบเมตรถึงแล้ว ถ้าพี่เจ้าหน้าที่อุทยานไม่โกหกนะ
ห้าสิบเมตร สู่จุดมุ่งหมายที่สูงสุดเราคือผู้พิชิต
นี่คือความชันของบันไดที่เรากำลังจะขึ้นนะคะ
แต่หลังจากนี้ไม่เกินสองชั่วโมง นักท่องเที่ยว สามพันห้าร้อย คนจะตามหลังพวกคุณมากินกันใช้ในพริบตา ทุกอย่างจะหมดในเวลาอันรวดเร็วนะครับ
เคยเกิดปัญหาวิกฤตหมูกระทะไหมคะ
ถ้าใครได้มาถึงก่อนจะได้กินหมูกระทะนะครับ แต่ถ้าใครขึ้นมาทีหลัง ต้มไข่ต้มมาม่า ทุกอย่างจะหมดในพริบตา เออมาเที่ยวภูกระดึง มากินหมูกระทะดี โอ้เดี๋ยวขึ้นมากินสูงแท้ อีกห้าสิบเมตรครับห้าสิบเมตรถึงหลังแป อึกใจเดียว
อึดใจเดียวไหม
แมนอึกใจเดียวครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่ หลังแปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดตั้งแต่หกโมงสี่สิบแปดนาทีนะคะ มาถึงตรงนี้สิบโมงสี่สิบแปดนาทีแบบสี่ชั่วโมงเป๊ะๆเลย ครบทุกคนนะคะ สมาชิกครบทุกท่าน โน่นแล้วก็อีกสองคนอยู่ตรงไหน นู่น นู่นรีบๆเลย เดี๋ยวกำลังมาพักล่างแป๊บหนึ่งเพราะว่าตลอดทางจาก ซัมอะไรนะกกโดนอะใช่ไหมไอสุดท้ายอะใช่ปะ อาซัมแค่เออซัมแค่มาถึงหลังแปรมันเป็นทางแบบบันไดชันมากและเป็นหิน ตลอดแล้วมันช้าตรงที่ว่าเราเดินตามหลังพวกลูกหาบอะมันก็เลยแบบ
หยุด
เออเออใช่ใช่ไม่งั้นเราได้สามชั่วโมงแล้ว
ไม่เร็วกว่านี้
โอ้ ใช่ปะ เนี่ยดูดิแต่ละคน
นี่พี่เดินและสควอตมานะ
จริงเหรอ
หนูวิ่งมานะพี่
เออดูสิวิ่งซะรองเท้าเปิดเลย
มองเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เอ่ออะไรนะ วังกวางคือที่กางเต็นท์วันนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะแต่ต้องมาถ่าย
อีกสามกิโลครึ่ง
ต้องถ่ายรูปกับครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา
ไหวปะ
เช่าจักรยาน
ไหวค่ะ
ไหวกะเมย์ อีกสามกิโลครึ่ง ไหวปะ
เดินทางเรียบสามกิโลครึ่งไหวค่ะ ชิวๆค่ะ ค่าอุ้มคนละเท่าไหร่หรอ
<laughs> ลุงพล ไหวปะ
เช่าจักรยาน
เออเช่าจักรยานจ้ะ
ขอสกูตเตอร์ได้ไหม
<laughs> ตอนนี้เราเริ่มเดิน สิบเอ็ดโมงนะคะ เริ่มเดินจากหลังแปไป จุดกลางเต็นท์นะคะ มาดูกันว่าระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร เราจะใช้เวลาเท่าไหร่ ว่าไงคะคุณลุง ตุ้งตุ้งตุ้งอากาศดีมาก นี่แดด
โพสอะที่ว่าไฟไหม้ป่าที่มันเป็นดำๆ
เออที่แดดเปรี้ยงๆนี้นะคะ แต่ว่าอากาศดีลมเย็นมาก สุดๆ ว้าว คึกสุดๆ <laughs> ไม่รู้คืออะไร แห้งแล้งมาก นู่นข้างหน้านู่น สวย วิวสวย วิวไฟไหม้
นี่นี่นี่มองใหม่ยืนสวยนะมองใหม่ยืน
วิวป่าแห้งแล้ง ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปจุดกลางเต็นท์แล้วนะคะ นักปีนเขา เอเวอเรสต์ของเรา ยังคงเดินต่อเนื่องนะคะ เดินลังท้าย <laughs> เม เรามาถึงแล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร เรามาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เที่ยงตรงเป๊ะเลย เราใช้เวลาในการเดินจาก
ในชีวิตเหมือนกัน
ใช่ ห้าชั่วโมงเต็มๆ ทุกคน
และแล้วพวกเราก็มาถึงลานกางเต็นท์วังกวางแล้วจ้า
เป็นข้าวที่อร่อยที่สุดในชีวิตเลย ส้มตำที่อร่อยที่สุดในโลก เพราะว่าเราเดินมาทั้งหมด สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะคะทุกคน burn ไป หนึ่งพันสามร้อย แคลอรี่นะคะ ไม่หิวเลย เติมไปห้าหมื่นแล้วค่ะ <laughs> ไหวไหมคะ คนนั้นเอาโอเค ได้ยินคำพูดคำเดียวตั้งแต่เดินมา อร่อยไหม เด็ดเนาะส้มตำคือเด็ดที่สุดอะแบบ หลังจากที่เรามาถึงที่กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนเที่ยงตรงเป้งเราก็ไปทานข้าวมา เมื่อกี้ก็คือทานข้าวดื่มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาจัดเต็นท์ ตอนนี้กี่โมงคะพี่ตั้ม พี่ตั้มคะตอนนี้กี่โมง
ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้ บ่ายโมง
บ่ายโมง โอเค เราก็จะมาเตรียมเต็นท์ละ เพราะเราก็ตอนที่เรามาถึงเราก็ยกเต็นท์ยกที่นอน ยกผ้าหมอนผ้าห่มอะไรอย่างนี้มาเรียบร้อยลูกถุงนอนเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่าตอนนี้ข้างบนบ่ายโมงยี่สิบเอ็ดองศาหนาวมาก คือลมมานี่คือหนาวแล้วของเราของเรา อันอื่นเอาไป เดี๋ยวจัดเต็นท์ก่อนนะคะ นี่น้องๆกำลังจัดเต็นท์กัน
อันเดียวเหรอ อ๋อไม่นอนคนเดียวเหรอ
เมนอนคนเดียว
ใครยังไม่ได้อะไรมาเอาที่เต็นท์พี่นะ
กางที่นอนกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูที่นอนเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเต็นท์เขากางไว้ให้ละ ตอนนี้เราก็ lay down เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ พักขานะคะ เพราะว่าเราเดินมากัน ห้าชั่วโมงเต็มๆ ตั้งแต่เช้า แล้วก็เมื่อคืนก็แทบจะไม่ได้นอน เพราะออกจากกรุงเทพ สองทุ่มสามทุ่ม มาถึงนี่ตีสองครึ่ง อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันตีสามยืนต่อคิวกันนะคะ ภูมิใจในตัวเองที่สุด ภูมิใจในตัวเองไหมพี่
ภูมิใจในภรรยาตัวเองสุดๆที่
หนูไม่ได้อุ้มพี่มา
ที่เอาพี่ขึ้นมาได้
<laughs> บรรยากาศดีมากอะท้องฟ้าสดใสสุดๆอะ ดูดิ
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าอายุสี่สิบแล้วต้องมาทำอะไรอย่างนี้
คือ
ตอนน้ำในข้อดีๆก็ไม่ขึ้น
เครียด
ตอนนี้เรามาเอากระเป๋ากันแล้วนะคะ คือที่ลูกหาบยกขึ้นมาให้ ทั้งหมดสิบห้าใบ พี่ๆเขากำลัง คำนวณ น้ำหนัก กิโลละสามสิบบาท เครียดขนาดนั้นเลย ทั้งหมดกี่โลคะ
เจ็ดสิบแปดโล
เจ็ดสิบแปดกิโลสิบห้าใบ
หกบวก ห้าบวก
อันนี้คือของที่จำเป็นของพวกเรานะคะเจ็ดสิบแปด
มีใครทำโทรศัพท์หล่นไหมคะ
ตอนนี้กี่โมงคะ
ตอนนี้เหรอคะ แปด สี่โมงห้าสิบห้านาทีค่ะ
พวกเราได้ทำการพักผ่อนนอนหลับไปตั้งแต่สามสองโมงอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาสี่โมง ห้าสิบกว่านาทีนี้เพื่อที่จะไปผาหมากดูนนะคะ ไปดูพระอาทิตย์ตก นี่ค่ะ เดินตามแสงพระอาทิตย์ไปอยู่ค่ะ และนั่นคือตามคุณอาทิตย์ไปอยู่ค่ะ
นี่คือเส้นทางจากลานกางเต็นท์วังกวางนะคะ ไปยังผาหมากดูกนะคะ ตอนนี้มันยังเป็นป่าที่โดนไฟเผาอยู่อะเมื่อตอนต้นปีอะค่ะ แต่ก็ยังมีการฟื้นฟูไปแล้วบางส่วนเนาะ และที่ผาหมากดูกนะคะ ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกสวยมากๆ ไปดูกันเลยจ้า เดี๋ยว อี พี แรกขอจบแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ ฝากติดตาม อี พี สองด้วยจ้า ภูกระดึง เราต้องรอด